สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยช้างศึกของเราจะออกเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพื่อลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับในรอบที่สองเลกแรกนะครับ ในการพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในลักษณะเหย้าและเยือนนะครับโดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับ ทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามริซันเมโมเรียลนะครับสเตเดียม ซึ่งเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับที่เราคุยกันมาหลายคลิปแล้ว ทีมชาติไทยเรานะครับได้เตรียมพร้อมเป็นอย่างดีครับในการเดินทางไปครั้งนี้โค้ชมาซาดะอิชิ ก่อนจะออกเดินทางก็ได้เตรียมพร้อมนะครับ ซ้อมอย่างหนักสำหรับทีมชาติไทย ซึ่งการซ้อมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการซ้อมระยะยาวหนึ่งเดือนที่ทีมชาติไทยเรามีโอกาสได้เตรียมพร้อมทีมหลักแกนหลักแล้วก็ทีมเลือดใหม่เพื่อจะ แข่งขันในทัวร์นาเมนต์สำคัญใน การแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนี้ด้วยนะครับ การซ้อมครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่ทีมไทยเรามีโอกาสรวมตัวกันถึงหนึ่งเดือนนะ บางครั้งนะครับผมก็นั่งนั่งนึกเออถ้าเกิด ทีมชาติไทยของเรานะถ้าเกิดมีโครงการ โดยที่ให้นักเตะทีมชาติไทยของเราที่อยู่ตามสโมสรต่างๆเนี่ย ได้เลือกส่งตัวนักเตะทุกคนที่อยู่ในสโมสรมาซ้อมกับอิชิเป็นระยะระยะคงจะดีอ่ะ คือให้อิชิซ้อมให้นะ ผมดูแล้วนะแต่มามาซ้อมกับทีมชาติไทยผมคิดว่าจะได้พัฒนาการเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยเพราะว่าเทคนิคที่อิชิให้กับนักเตะทีมชาติไทยเนี่ย นะครับเป็นเทคนิคที่ก้าวหน้าครับแล้วก็เป็นการ ซ้อมในลักษณะที่จะทำให้นักเตะไทยของเราเนี่ยอัปเกรด อัปเกรดขึ้นนะครับในเชิงแท็กติกนะ ในการที่เล่นขึ้นไปสู่ระดับเอเชียเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับสโมสรต่างๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอุทัยธานีนะ ไม่ว่าจะเป็นได้หลายสโมสรที่ส่งนักเตะมาร่วมทีมจะขาดแค่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมในสโมสรครับแต่ผมคิดว่าส่งสตาร์มาก็ดีนะ ส่งสตาร์มาก็ดีให้ ทางสมาคมฟุตบอลได้ทำโครงการเลยนะครับให้สตาร์นักเตะทีมชาติไทยเนี่ย มาเข้าแคมป์กับอิชิเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ส่งกลับสโมสร อันนี้คิดเล่นๆนะครับเพื่อนๆผมนั่งดูผมก็ผมก็นึกนะว่าอยากจะให้อิชิไปเร็วกว่านี้ นะครับแต่ครั้งนี้ก็ดีใจครับได้ซ้อมร่วมกันหนึ่งเดือนนะ ในการร่วมทีมของทีมชาติไทย แล้วก็การซ้อมก่อนจะเดินทางไปฟิลิปปินส์เนี่ยอิชิได้มุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับแท็กติกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำเกมรับนะครับถือว่าเป็นการเสริมนะเสริมหลังจากที่เรามีจุดบกพร่อง ก็ต้องเสริมกันเยอะหน่อยครับเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะให้เหมือนนักเตะญี่ปุ่นเลยคงไม่ได้ครับเพราะว่า basic ฟุตบอลของเด็กเราเนี่ย ต่างจากเด็กญี่ปุ่นที่เขามีระบบโค้ชที่เข้มแข็งมาจากเยาวชนครับทำให้ basic พื้นฐานต่างๆของเยาวชนญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแน่นแต่ของเราต้องมาเติมมันอีกเยอะครับ การพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครั้งนี้นะครับอย่างที่ผมพูดค่อนข้างจะละเอียดมาหลายคลิปนะเกี่ยวกับฟิลิปปินส์ผมเองก็ประเมินแล้วก็ไม่หวั่นใจอะไรมากครับ เช่นเดียวกันครับกับเวียดนามนะเขาจะแข่งวันพรุ่งนี้ก่อนเราหนึ่งวันนะครับ เวียดนามจะลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์ การแข่งขันครั้งนี้เวียดนามเขาบุกไปด้วยความมั่นใจครับในการจะไปเอาชนะเวียดนามโดยมีเงียนซวนเซินหรือราฟาเอลซันนะครับนักเตะบราซิลโอสัญชาติ เป็นหัวหอกนะครับ เป็นหัวหอกเป็นสตาร์ของทีมในการที่จะบุกบทขยี้ ซึ่งซวนเซินเองเขาก็บอกว่าเขาจะยิงสิงคโปร์เลยสามประตูนะครับไปครั้งนี้เขามั่นใจมาก โดยสำนักข่าวยักษ์ใหญ่นะ CNN นะฮะสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของโลกก็ได้ให้ความเห็นนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเป็นทีมเขาให้เป็นทีมเต็งหนึ่งเลยนะตั้งแต่มีซวนเซินเข้ามาเนี่ย พูดไปในแนวเดียวกันกับผมนี่แหละว่าเมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ตอนนี้มีซวนเซินเข้ามามันแตกต่างนะเหมือนทีมชาติบราซิลมีเปเล่เข้ามานะฮะประมาณนั้นครับ คือมันจะมีข้อแตกต่างนะคุณสมบัติของทีมที่จะได้แชมป์ในทัวร์นาเมนต์เนี่ย มันจะต้องมีความโดดเด่นนะครับ แต่ CNN คงจะยังไม่รู้จักสุพนัทเหมือนตานะฮะคงจะคงจะยังไม่รู้จักแนวรุกของเรานะเบนเดวิดยังไม่ได้ลงนะสุภโชคสารชาติยังไม่ได้ลง ตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะ ผมพูดถึงคลาสบอลด้วยถ้ามาเจอกันรอบชิงนะเวียดนามอ่ะ จริงครับผมบอกว่าเวียดเวียดนามอ่ะจะชนะสิงคโปร์ สิงคโปร์เนี่ยผมเห็นด้วยกับ CNN นะ ว่าจะแพ้เวียดนามแต่มีเพื่อนๆจำนวนมากเลยนะครับหลายคนเลยมาคอมเมนต์ว่าเห็นต่างจากผมคือคิดว่า สิงคโปร์จะชนะเวียดนามได้และผ่านเข้ารอบมาชิงกับไทย ที่จริงแล้วเนี่ยไอ สิ่งที่เรามองนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรา เราเองนะฮะก็คือผมอยากให้มอง มองลักษณะที่ท่านมองว่าไม่ผิดครับแต่ว่า เทพนิยายมันคงไม่มีจริงครับในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบ รูปแบบการเล่นของสิงคโปร์ที่ซึ่งทันสมัยกว่านะ แต่ความจริงก็คือความจริงครับ ผมบอกไว้แล้วครับว่าเวียดนามกระดูกแข็งกว่านะแล้วยังได้เงียนโซเซนมาอีกเนี่ย ท่านท่านคงไม่เสียใจถ้าเกิดสิงคโปร์เนี่ย แพ้เวียดนามนะครับอาจจะสูสีหน่อยนะครับในนัดเหย้านะครับที่สิงคโปร์เป็นเจ้าบ้านนะ แต่พอมาเยือนเวียดนามเนี่ยเวียดนามจะชนะขาดลอยครับตรงนี้ท่านต้องทำใจไว้เลยนะครับสำหรับแฟนสิงคโปร์ ก็ดีใจด้วยครับที่คนไทยเราเนี่ย นะครับไม่ไม่ใช่ว่าลืมง่ายแต่เป็นคนที่มีใจกว้างขวางนะครับ การที่สิงคโปร์เนี่ยหลายคนเคยคอมเมนต์กับผมนะว่ายังแค้นทีมสิงคโปร์ไม่หายที่ทำให้เราตกรอบ แต่ความตกรอบบอลโลกนะครับแต่ความแค้นเนี่ยมันก็หมายความว่าเราไม่มีน้ำใจนักกีฬานะ อิกซานฟานดี้ยิงเรานะครับทำให้เราตกรอบบอลโลก และสโมสร บี จี ปทุมเนี่ยก็ไม่เคยจะไล่อิกซานออก <laughs> เพราะว่าเรามีสปิริตไงครับ เรายังให้อิกซานเล่นต่อในประเทศไทย มันแตกต่างจากอินโดนีเซียนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเพิ่งจะไล่นักเตะนะสโมสรมาโดรายูไนเต็ดนะครับเพิ่งไล่คริสเตียนโรตินี่นะครับ ยกเลิกสัญญาไปเลยครับ เป็นนักเตะฟิลิปปินส์นะออกจากสโมสรอินโดเขาเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยทำให้อินโดเขาตกรอบนี่แค่อาเซียนคัพนะครับ นะครับแต่อิกซานฟานดี้อ่ะเขายิงเขาทุ่มเทยิงประตูเราให้ได้จนจนเขายิงได้นะนะครับจนเราตกรอบบอลโลกอ่ะ นะครับเราก็ยังใจดีและทุกวันนี้เนี่ยก็ แฟนบอลไทยเราจิตใจกว้างขวางนะผมดีใจมากเลยก็ยัง ยังเชียร์สิงคโปร์เชียร์ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรา เราอ่าต้องต้องต้องดูในในแง่มุมที่ ที่เราต้องยอมรับนะครับว่า อ่าราฟาเอลซันหรือว่าเหงียนซวนเซินเนี่ยเขาแกร่งจริงๆ แล้วก็นักเตะอย่างเตียนลินกวงไฮพวกเนี้ยถึงแม้ว่าวานตวนจะมีอาการบาดเจ็บ นะครับก็ก็ยังถือว่าเวียดนามเนี่ยเขามียังมีเกรดบอลที่เกรดบอลในลักษณะตัวผู้เล่นนะยังสูงกว่า ยังสูงกว่าแม้สิงคโปร์จะมีนักเตะญี่ปุ่นโอนสัญชาติเข้ามาเนี่ย ก็ดีเป็นบางตัวครับแต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพผู้เล่นของสิงคโปร์ยังสู้เวียดนามไม่ได้ครับตรงนี้ยัง เราต้องยอมรับความจริงนะครับตรงนี้ คือจุดที่ผมพูดนี่แหละครับ ถ้า CNN ไม่ออกมามาพูดเนี่ยผมคงไม่มีใครสนับสนุนผมว่าเวียดนามเหนือกว่าสิงคโปร์นะครับเราต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ครับเราเราจะเอาความรู้สึกเราไปจับว่าสิงคโปร์เหนือกว่าไม่ได้ครับ เวียดนามเหนือกว่าสิงคโปร์ครับ แต่เวียดนามเนี่ยยังไม่เหนือกว่าเราแต่สิ่งที่ CNN มาฟันธงว่าเวียดนามเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์ได้โดยที่ชนะไทยในรอบชิงได้เนี่ย ผมคิดว่า CNN ก็ยังไม่ตรงนักนะ เพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการแข่งขันในปีนี้สูงกว่าเวียดนาม และผลการแข่งขันล่าสุดที่ แอล พี Bank Cup เนี่ยเราจะเห็นว่าเกมของเราเนี่ยเหนือกว่าเวียดนามชัดเจนเพียงแต่ว่าตอนนี้ CNN เขาอาจจะมองเห็นว่าเวียดนามไปเอาความฟิตมาจากเกาหลีและได้เหงียนซวนเซินสตาร์เหมือนทีมชาติบราซิลได้เปเล่มางั้นนะ จะได้แชมป์โลกนะเขาเขามีความคิดแบบนี้อยู่ในกรอบของเขานะแต่สำหรับผมนะผมเชื่อในศักยภาพนักเตะญี่ปุ่นไม่ไม่เด่นกว่ากันนะทีมชาติญี่ปุ่นนะแต่เขาเล่นแนวรุกแนวรับประสานกันนะสามสี่ตัวเขาสามารถเอาชนะทีมชั้นนำของโลกได้เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ บราซิลที่มีเปเล่จะแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นเหมือนกันถ้าเกิดเจอกันดีๆนะ ถ้าเกิดญี่ปุ่นเอาจริงเช่นเดียวกันกับทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามนี่แหละ ผมคิดว่าทีมชาติไทยยังเหนือกว่าครับ เหนือกว่าแต่เราประมาทไม่ได้ ยิ่งในนัดที่เราแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะ นะครับอันนี้ผมผมพูดนะสมมติว่าเวียดนามหลุดเข้ามาชิงกับไทยนะ นัดเรามาเยือนเวียดนามเนี่ยแน่นอนครับเราโดนกดดันอย่างหนักเพราะว่ามามามาแข่งที่บ้านเขา แล้วนัดที่เราเป็นเกมเกมเหย้าเนี่ยที่เราแข่งใน ราชมังคลาเนี่ยเราจะต้องแก้ปัญหาอาการ drop ของทีมชาติไทยที่แข่งในบ้านเราโดยเฉพาะสนามราชมังคลาให้ได้ ผมเคยได้ยินกระแสเสียงนะว่า ก็เอาทีมชาติไทยเนี่ยไปแข่งอยู่สงขลานะ โอ้โหครับผมดู ผมผมดูไฮไลท์นะที่ทีมไทยเราแข่งกับฟิลิปปินส์นะครับแข่งกับหลายๆชาติที่เกมที่คิงคัพนะเราเล่นดีเหลือเกินครับ ไปแข่งสงขลาเล่นดีเหลือเกิน เป็นไรไม่รู้ครับหรือว่าเราเราทีมชาติเราไปในลักษณะนั่งเครื่องไปแล้วไปแบบเกมเยือนไป เตะให้โชว์ให้บรรดาแฟนบอลที่ รักเรานะที่ปากใต้ดูมันมันเกิดแรงขึ้นยังไงก็ไม่รู้ครับหรือว่าเตะที่ราชมังคลามันมันเหมือนเราไปเดินสยามหรือมันเหมือนเราเราชิลเกินไปหรือว่ามันเป็นรถติดเกินไปหรือสนามมันใหญ่เกินไปมันทำให้ความรู้สึกนักเตะไทยมันไม่คึกคักหรือไงก็ไม่รู้ครับ มันทำให้เรา drop ทุกครั้งที่เราเตะในราชมังคลา ต้องแก้ต้องแก้ประเด็นนี้ให้ตกนะครับในการเจอเวียดนามที่ราชมังคลาเนี่ย มันแตกต่างจากที่แข่งที่สนามสุพัชลาไสยนะ เมื่อก่อนสุพัชลาไสยเนี่ยทีมไทยเราคึกคักมากแข็งแกร่งมาก แต่แข่งที่ราชมังคลาเนี่ยไม่รู้มีอะไร เราแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างไม่เต็มที่เลย นะครับผมสังเกตดูนะถ้าแก้ประเด็นนี้ได้นะมันจะทำให้เราตัดปัญหาเกี่ยวว่าเราจะเป็นแชมป์หรือไม่ เราจะไป พูดถึงฝีเท้าเลยครับ ผมยังยกให้ทีมไทยเราเหนือกว่าเวียดนามอยู่ ถึงแม้จะมีราฟาเอลสันนะหลายๆท่านบอกว่าโอ้นักเตะไทยเรานะมีนักเตะบราซิลก็เยอะนะในไทยลีก ฝรั่งเก่งกว่าราฟาเอลสันก็เยอะอย่าเพิ่งประเมินแบบนั้นครับ อย่าเพิ่งประเมินแบบนั้นผมดูราฟาเอลสันแล้วนี่ไม่เหมือนนักเตะคนอื่นนะไม่เหมือนเบสซูรี่นะ นะครับไม่เหมือนหลายๆคนนะที่บุรีรัมย์ยังสู้ราฟาเอลสันไม่ได้นะ นักเตะโอนสัญชาติ นะครับของเวียดนามคนนี้ แน่นอนครับไทยลีกเราอาจจะมีนักเตะบราซิลนักเตะยุโรปหลายคนแต่ไอ้เจ้าตัวราฟาเอลสันคนนี้เนี่ยตัวบราซิลคนนี้เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะ เขาเป็นนักเตะพรสวรรค์ที่นะครับ เล่นไม่เหมือนใครเลยคือเขามี การเล่นในลักษณะบิวเกมได้ด้วยแอสซิสต์ได้ด้วยและยิงได้เฉียบคมนะ เขามีความคุณสมบัติที่เหนือ เหนือกว่านักเตะอื่นๆอยู่พอสมควร และการที่เราจะไปประมาทในการอันนี้เขาผมว่าไม่ดีเลยเราจะต้องร่วมเล่นแล้วก็เอาชนะนะครับทีมชาติเวียดนามด้วยทีมเวิร์กให้ได้ซึ่งผมมั่นใจว่าเราทำได้ด้วยนะครับตรงนี้ประมาทไม่ได้จริงๆ แต่สำหรับสิงคโปร์นะครับถึงแม้ว่าโค้ชโอกุระ กับสโตมุโอกุระ เขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เก่งที่สุดเขาได้แค่เสมอในบ้านครับแต่ผมคิดว่าเขาเสมอไม่ได้หรอกเพราะว่าเวียดนามตอนนี้เขาอยู่ในขาขึ้น พลังบทอัดของเขานี่สูงมาก สิงคโปร์เอาเอาไม่อยู่หรอกครับในในเกมวันพรุ่งนี้ นะครับตัวจุดนี้นะครับ เราก็ร่วมชมกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างและกระแสความวุ่นวายในอินโดนีเซียนะครับตอนนี้หนักเลยครับ นะครับยังไม่จบนะ ตอนนี้ทางมิสเตอร์อิริโทเฮียเนี่ยกำลังพิจารณานะครับอย่างหนักเลยที่จะ ประเมินนะครับผลงานของโค้ช ชินแตยังนะครับว่าจะควรจะให้ ทำทีมต่อไปหรือไม่นะครับหลังจากที่เขาไม่สามารถพาทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย ผ่านเข้ารอบในฟุตบอลเอฟ ในครั้งนี้นะครับ โดยหลายๆกระแสเสียงนะครับก็ยัง พูดถึงนะครับโค้ช ชาวอินโดนีเซียนะครับ ว่าควรจะให้โค้ชคนอื่นมาคุมแทนชินแตยัง ในแมตช์ที่แข่งขันในอาเซียนเพราะว่า ทางโค้ชชินแตยังเนี่ยเขาถนัดนะครับในการ คุมทีมที่เป็นชาวฮอลแลนด์มากกว่าและนะครับแฟนบอลหลายคนก็บอกว่าชินแตยังนี่เก่ง เก่งเฉพาะได้นักเตะที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนตัวมาเท่านั้น แล้วก็เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีๆโดยเขาไม่ได้ลงแท็กติกอะไรเลย เรื่องนี้ผมพูดมานานแล้วครับว่าชินแตยังเขาไม่ได้ลงแท็กติกอะไร นะครับเขาแค่จับนักเตะที่มีฝีเท้าดีที่ฝึกมาจากต่างประเทศมาลงเฉยๆผมพูดมานานแล้วครับเรื่องนี้ ซึ่งนะครับที่จริงแล้วจะมองในมุมนั้นทีเดียวก็ไม่ได้ ชินแตยังเองเขาเคยผ่านการคุมทีมชาติเกาหลีใต้มาแล้วเขาก็น่าจะมีเกมที่เหนือกว่าโค้ชในพื้นถิ่นนะต้องยอมรับแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่โค้ชชินทำตอนนี้คือโครงสร้างฟุตบอลของอินโดนีเซียเนี่ยมันไม่มีระบบสัมพันธ์กับโค้ชเหมือนกับทีมชาติไทยที่มีอิชิ ระบบ Japan Way นะครับลากยาวไปถึงเยาวชนเนี่ยเขาไม่มีเหมือนเรานะครับการประสานงานคนละแบบมันทำให้โค้ชชินแตยังเนี่ยทำหน้าที่เฉพาะเป็นเฮดโค้ชเดียวเลยไปเพียวเลย อ่าบินมาบินมาเพื่อจะคุมทีมลงซ้อมทีมแล้วก็คุมทีมลงทัวร์นาเมนต์เท่านั้นแต่การวางรากฐานของทีม อินโดนีเซียนะครับการวางรากฐานฟุตบอลในอินโดนีเซียชินแตยังไม่ได้ทำเลย จุดนี้มันแตกต่างมันก็อยู่ที่การประเมินแหละครับ มันอยู่ที่การประเมินของทางอีริกโทเฮียแหละ การที่จะเอาโค้ชยุโรปนะครับหรือว่าโค้ชระดับโลกมาคุมทีมฮอลแลนด์สองเนี่ยในการแข่งขันฟุตบอลโลกต่อเนี่ย ผมคิดว่าอันตรายมาก อันตรายมากครับไม่รู้จะออกหมู่ออกจาแล้วครับ มารอบนี้ถ้าเกิดแป๊กนะ นะครับถึงขั้นหายนะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อินโดนีเซียไม่เหลืออะไรแล้วครับเหลือนะครับสิ่งที่เขา พอจะก่อเขียวได้ ก็คือทีมชาติของเขาที่จะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสิบแปดทีมอยู่เท่านั้นครับ การตกรอบครั้งนี้ทำให้เขาเสียขวัญพอสมควรทั้งชาติเลย ตกรอบเอเวฟเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ranking เขาร่วงครับลงมาอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วหลังจากที่ค่อยๆไต่ขึ้นมาห้าอันดับก็ร่วงลงอีกแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นลบทั้งหมดมันมีแค่แค่ภาพ แค่ภาพที่มันมันพรางตาอยู่ทำให้เขามีความสุขได้ก็คือทีมชาติอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสิบแปดทีมสุดท้ายซึ่งมันก็น่าเศร้านะครับที่ ทีมชาติชุดอินโดนีเซียชุดนี้เต็มไปด้วยผู้เล่นลูกเสี้ยวเต็มทีมครับ แทบจะไม่มีนักเตะอินโดนีเซียผสมอยู่ดังนั้นนะครับสิ่งที่เป็นอยู่กับอินโดนีเซียตอนนี้มันเหมือนภาพลวงตาทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนะครับอีริกโทเฮียเนี่ยจะต้องทำให้สถานการณ์ดีขึ้นและการพิจารณาตัดสินในการที่จะ ปลด ชินแตยงออกหรือเปล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะลำบากใจมาก ถ้าทำไม่ถูกเหลี่ยมเขาไม่พอใจแฟนบอลนะแต่ผมเชื่อนะ ทางอิเล็กโทเฮียจะต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทีมของเขา แต่การที่จะเปลี่ยนเอาโค้ชคนใหม่มาทำทีมเนี่ยผมคิดว่าอันตรายมาก ผมคิดว่าเขาคงไม่ปลดหรอกนะครับโค้ชชินคงทำหน้าที่ต่อไป นะครับแล้วคงจะแก้ไปในประเด็นอื่นการปลดชินแตยงออก กลางนะครับศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสิบแปดทีมเนี่ยอันตรายถึงขีดสุดครับตรงนี้อาจจะทำให้ฟุตบอลนะครับของอินโดนีเซียพังลงเลยก็ได้เราจับตามองต่อไปครับว่าเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทีมชาติไทยเราครับจะแข่งขันกันในวันมะรืนนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาเราติดตามชมได้แต่ก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทยพบกับฟิลิปปินส์นะเราจะดูแมตช์วันพรุ่งนี้ก่อนทีมชาติเวียดนามบุกไปเยือนสิงคโปร์ครับเดี๋ยวเราร่วมติดตามชมฟุตบอลนะครับช่วงนี้เดือดเป็นพิเศษ จากวันพรุ่งนี้ไปจนถึงปีใหม่เนี่ย นะครับมีทีมชาติไทยจะแข่งนะครับสองแมตช์และหลังปีใหม่นะครับต่อเลยนะครับวันที่สองวันที่ห้าเนี่ยแข่งอีกสองแมตช์นะครับ ซึ่งเป็นสี่แมตช์สำคัญถ้าทีมชาติไทยทำได้นะถึงชูถ้วยนะ มันจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ทีมชาติไทยเรา นะครับทำได้ในย่านอาเซียนเป็นประเทศแรกประเทศเดียวก็คือการครองแชมป์สามสมัยติดต่อกันในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยจะพิสูจน์ผลงานในการชนะรวดแปดแมตช์แล้วก็ชูถ้วยแล้วสร้างประวัติศาสตร์การครองแชมป์สามสมัยติดต่อกัน ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วครับ ผมก็นะครับขอให้ เพื่อนๆนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมให้กำลังใจให้ทีมชาติไทยเราทำได้สำเร็จ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu chân Việt Nam. Khỏi men team sát Lao, khỏi ma sinh bạc ban. เขาว่าคอยเล่นบอกเก่ง คอยหูว่าคอยเล่นบอกเก่งและคอยสิเอาชนะไอ้น้องเนี่ยคอยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงคอยคือเรา คอยแม่เรา แม่แล้ว คอยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ฮิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Fuck X Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi Trước tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim sang xịt kim sang xịt đấu tranh Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาแซงบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องไม่ข่อยสิปราบทีมไทยใหญ่เข้าสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาวอิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโดกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไม่ทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้อย่างตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.